ช่วงตามดูผู้แทนเขตห้าสงขลาพรรคประชาธิปัตย์นายกชายสสเดชอิศขาวทอง
ตามดูผู้แทนนายกชายสส เดชอิศขาวทองสสสงขลาเขตห้าพรรคประชาธิปัตย์ ช่วงนี้อยู่ในช่วงประชุมสภา ประชุมเต็มเวลาทุกวันราชการนายกชายสสเดชอิศขาวทองจึงมอบหมายให้รองน้ำหอมคุณสุภาพรกำเนิดผลรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาในฐานะภรรยาของตัวเองลงพื้นที่ ทำกิจกรรมพบปะพี่น้องประชาชนลงชุมชนแทน ตัวเองในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดสงขลานายกชายบอกว่าตัวเองเป็นสสสงขลาไม่มีเขตเลือกตั้งพร้อมที่จะลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกเขตเลือกตั้งทั่วทั้งจังหวัดสงขลาล่าสุดลงพื้นที่มอบเงินสนับสนุนอาหารกลางวันให้กับนักเรียนโรงเรียนบ่อเกตวิจิตรวิทยาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาโดยรองน้ำหอมคุณสุภาพรกำเนิดผลรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลามอบเงินสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนมีนายประเสริฐสุวรรณชาตรีประธานคณะกรรมการสถานศึกษาเป็นผู้รับมอบมีนายสุภาพทองน้อยผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนปาดังรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ่อเกตวิจิตรวิทยาประธานเครือข่ายอำเภอสะเดากล่าวต้อนรับแล้วก็มีสจ ในพื้นที่นะครับมีกำนันตำบลทุ่งหมอพร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมในพิธีรับมอบเงินสนับสนุนที่ห้องประชุมโรงเรียนวัดบ่อเกตวิจิตร วิทยาตำบลทุ่งหมออำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเพื่อสนับสนุนส่งเสริมพัฒนาด้านการศึกษาตามดูผู้แทนนายกชายสสเดชอิศขาวทอง